นึกว่ารถจะติดเจ็ดแปดโมง แต่เก้าโมงคือติดติด เมื่อวานเกียวดูเนี่ยสัตว์สัตว์สยองกยองซองหรือเปล่าไม่แน่ใจชื่อ สนุกมาก
ซีรีส์เหรอ
ซีรีส์เกาหลีที่ Netflix
เดี๋ยวไปดูบ้างนะแต่ขอนอนก่อน
ได้
ไปกิน อะไร
โอ้หลายอย่าง เช่นแบบว่าคำเล็กๆที่แบบกินแล้วอืมอูมามิอย่างเงี้ย
รอ ดูละ ส่งมาอวดด้วย
ได้ค่ะ
พี่เสียงเปลี่ยนแล้วแต่น้องดูเหมือนโอเคขึ้นปะ
อืม ได้อยู่ค่ะได้อยู่ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน
ได้เข้าใจได้สู้เขา
จะคุกคามจะ บอดี้สแลมก็มา ไม่ได้พี่อันดาถึงแม้เราจะง่วงเราก็ต้อง ตื่น
ก็ต้องหลับ
ไม่
<laughs> แม่พี่สำลักเลย
เราต้องสู้ เราต้องบอกตัวเองว่าไม่ง่วง
เราไม่ง่ว
ไม่ง่วง
ง
มาง่วง
ไม่ง่วง พี่ใกล้ถึงแล้ว ตั้งใจกินข้าวนะ
ได้ พี่ก็ตั้งใจทำ thesis นะคะขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีแบบว่าเอบวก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 
โอ้สาธุ
อาจารย์ชื่นใจ ไม่มีแก้
สาธุ เที่ยง เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
เจอกันพรุ่งนี้ครับ
บ๊ายบาย
See you good luck
Good luck you too.
Yay thank you.